สวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องตัดหญ้า ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับรุ่นสองหกศูนย์ครับ ตัวเล็กน้ำหนักเบาครับ สวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องตัดหญ้า ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับรุ่นสองหกศูนย์ครับ ตัวเล็กน้ำหนักเบาครับ หนึ่งจุดแปด แรงครับ โดยรวมแล้วสวยใสเลยครับจะแถมใบวงเดือนให้ครับ นะฮะญี่ปุ่นแท้ๆเลยฮะ ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูนะครับชินกูครับ แต่เครื่อง รับรองเลยครับ ติดง่ายเลยครับลองสตาร์ทดูฮะย้ำย้ำ ดึงโช้คสตาร์ทได้เลยฮะโช้คมันจะอยู่กับข้างกับบ้านเรานะครับจะกดลงนะฮะ ถ้าติดแล้วเอาดึงขึ้นในตำแหน่งเดิมนะครับ นะฮะ เสียงเงียบเลยครับ เอาลองกดคันเร่งดู รอบสูงๆนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะผสมออโต้ลูปนะ นะครับเดินเบาได้ดีด้วยครับเครื่องดีเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับเอาลองปิดลองสตาร์ทใหม่ปิดมีสวิตช์อยู่ด้านข้างนะครับกดลงนะครับเนี่ย ลองสตาร์ทดูครับดึงเบาๆเลยครับ เหมาะสำหรับคนแก่หรือว่าผู้หญิงนะน้ำหนักเบาตัวนี้ไม่น่าจะเกินห้ากิโลนะฮะ นะครับ เบาเลยครับ เนี่ย ยกมือเดียวได้สบายเลยครับ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะครับ ตัวนี้ในราคา สามพันแปดร้อย นะครับ ค่าจัดส่งต่างหากนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ